โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเหมือนฝัน ชาแนล เราอยู่กันในมาลัยฟาร์ม อี พี ที่สามแล้วนะทุกคน ไปดูกันเลยว่า อี พี นี้จะมีอะไรสนุกๆบ้าง ไปดูกันเลย let's go
อ้าว
เมื่อกี้ปลากระโดดกระโดดงับไก่ไปเลยอ่ะแม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเขามาหาเรา
เหมือนฝันมาล้างมือมาลูก
เฮ้ยเขามาหาเราทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องเหมือนฝัน ชาแนล
และนี่ก็จะเป็นคาเฟ่ของที่นี่นะทุกคนเราก็สามารถมาแวะกินอะไรได้นะ
Okay.
ตรงเนี้ยมีพวกสตรอเบอรี่โยเกิร์ตไก่ทงไก่ทอดข้าว เยอะมาก เราเหมือนเรากำลังเดินอยู่ ชนบท
น้องแจมนี้น้องเหมือนฝันเริ่มจะเหนื่อยนะคะทุกคน
น้องมนต์ฝันเริ่มยังงอแงทุกคน เฮ้ยเต่า
อาหารเต่าเหรอ
ไปดูเต่าปะ
แพะเบงกอทุกคน อันนี้เขาเป็นญาติกับเสือเบงกอหรือเปล่าไม่ใช่นะ
มานี่ลูก
เฮ้ยแพะเยอะมากเลยอ่ะ
มีอะไรให้มันไหม มีอะไรลูก เรามีอะไรคัดสรรให้มันบ้างข้าวโพด
เงียบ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  <laughs> แม่ดูเหนื่อยนะ มาแล้วมาแล้วไก่ไก่
ไก่จะมาจิกเหรอ
เสร็จไก่แล้วอย่างเงี้ยจึ๊บเรียบร้อย
จืบ
จึ๊บ
อร่อยเอาไปแล้วอร่อย
ปะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปดูแพะนะทุกคนว่ามันมีแพะอะไรบ้างอันนี้แพะเบงกอและนี่ก็เป็นแพะเบงกอเหมือนกันนะทุกคน นี่ ว้าว ส่วนนี่จะเป็นแพะโหนดวังพญา
เดี๋ยวพังลูกเดี๋ยวพังแม่โตแล้ว
แพะโหนดวังพญาไม่เคยได้ยินชื่อเลยเพื่อนๆนี่ มันก็คือแพะเหมือนกันหรือเปล่า นี่ข้างหลังนั้นเป็นทุ่งหญ้าด้วยนะทุกคน แล้วก็ข้างหลังนั้นก็เป็นเขา ทุ่งหญ้าและเขา
ไปเล่นไปสิลูก
เราไม่มีอะไรให้นายกินหรอกเพื่อน โอ้โหมาต้อนรับกันใหญ่เลยอะ โอ้ นี่ นี่ก็จะเป็นแพะอีกหนึ่งกลุ่ม อีกหนึ่งครอบครัวแม่ แม่ แพะเยอะมาก เมียแคท แม่มาดูตัวเมียแคทได้ไหม
ไหนไม่ไปดูเลยลูกค่ะ
นี่ กรงของน้องเมียแคทเขามาต้อนรับเราแม่ดู
ว้าว
ให้ดูน้องเมียแคทเขามาต้อนรับเราใหญ่เลยอ่ะ
สวัสดี
มีอะไรให้เขากินไหมอ่ะ
กินอะไรได้อ่ะ
ไหนดู
ข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพด ข้าวโพดกินได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา ย่า
เขาไม่กินหญ้าหรอกมั้งแม่ เฮ้ยนั่นเขาขู่แล้วแม่ เฮ้ย <laughs> น้องเหมือนฝันทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ทำใหม่สิทำใหม่สิคะ
ของกินแมลงแข็งหนอนผีเสื้อ
อ๋อเขากินแมลงนะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะมีคนมาให้อาหารเขาทุกวัน
เขาดูภูมิพานมาก บุ้ยเต่าตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเราเข้าได้เหรอ
เข้าได้เมื่อกี้ฉันเห็นเขาเข้าอยู่
นี่เราก็เดินมาเจอกับลุงเต่า ปูเต่าตัวใหญ่มาก ไม่กิน
ไม่กินด้วย
<laughs> ปูเต่าบอกว่าฉันอิ่มแล้ว
ฉันอิ่มแล้วหลอน
ใช่
วันนี้มีคนมาให้ฉันกินเยอะมาก
เขาพูดอย่างนี้เหรอแม่
เออ พูดอย่างนี้แหละ
แม่แม่ลองไปนั่งดิตัวเขาใหญ่เท่าแม่เลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูนะ ดูแม่นั่งเทียบกันเฮ้ยแม่แม่ตัวเท่าเต่าเลยอ่ะ
ใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก
แม่ตัวเล็กหรือเปล่า
ใช่แม่ตัวเล็กไปเลยอ่ะ
แต่ว่า ถ้าป๊าป๊ามานั่งก็น่าจะป๊าป๊าใหญ่กว่า
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
เพราะป๊าตัวใหญ่ใช่ไหมลูก
ป๊าป๊าอ้วนเหรอ น้องเหมือนฝันลองไปนั่งดู ลองไปจับดู
ดูนะ
ป๋าลองมานั่งเทียบ อุ้ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ป๊าป๊านะไม่ใช่เต่า
เขารู้แล้ว
โอ้ เขาเหมือนเขาจะนอนนะ
ป๊าป๊า Amazing มาก เราเข้ามาจับอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนแต่เราอย่าไปทำเขาแรงนะเพราะว่า เพราะว่าเขาอาจจะเจ็บได้
ไม่เขาเขารู้รู้นะ
รู้สึกนะที่ที่ที่คือเราแล้วอะเราเราสัมผัสอย่างเงี้ย
ใช่เห็นไหมว่าเขาเขาแบบว่าแปลกๆ
เขารู้สึกนะ ไม่มีแพ้หลุดออกมา เต่ามีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคน
นะลูก
แมวเบงกอ แมวเบงกอ คล้ายๆเสือเบงกอหรือเปล่าแม่
ไม่ใช่คนละสายพันธุ์
นี่คือลิงกัง ทันทาน
<laughs>
ทุกคนเขายิ้ม ดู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 
ทำไมเขายิ้มอ่ะ
ว้าวจริงๆหน้าเขาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดู พา <laughs> นี่เต่าญี่ปุ่นแม่แม่เคยเห็นเต่าญี่ปุ่นเปล่า
นี่ละลูก นี่ไง เคยเห็นก็นี่ไง
นี่น้องมันฝันดูเต่าญี่ปุ่นสิ เฮ้ยแพะตัวนี้มันมันตามเรานะฮะแพะตัวเนี้ย แพะตัวนี้มันตามเรา
เฮ้ยตัวตัวนี้เล็กมาก
มันตามเราไม่หยุด
จับได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกแต่มันกัดมือ
ปะ ป๊าป๊าว่าเราหนีแพะตัวนี้กันเถอะ ต่อไปเราจะไปหาสิงโตแล้ว
เราจะไปให้อาหารสิงโตกันนะครับทุกคน
สิงโตคาปิบาร่ามาทางนี้ จระเข้
ไหน นี่ กิจกรรมตกจระเข้
โดนจระเข้งับเลยมาหาแม่ นั่น
ไม่ใช่เราต้องไปหา ที่ตกจระเข้ก่อนหรือเปล่า อ่าครับ อันนี้ตกจระเข้ได้อยู่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะตกจระเข้กันทุกคน
เฮ้ยตัวเล็ก
นี่เรากำลังจะ เอาไก่ให้จระเข้ทุกคน พี่เขากำลังจะทำให้เราอยู่
จระเข้กินไก่
ใช่ จระเข้กินไก่น้องมันฝันกลัวไหมเนี่ย ไม่กลัว
นี่ไงที่จอบ
โอเค อ่ะน้องมันฝันทำเลย เฮ้ยยะโอเคน้องมันฝันกำลังจะให้อาหารจระเข้นะทุกคน
มาเดี๋ยวแม่
ให้น้องจับแบบนี้นะให้คุณแม่ช่วยน้องด้วยนะคะ อ่าจับแบบนี้นะแป๊บนึงนะคะ อ่าสมมติว่าน้อง มีแล้วเรายกขึ้น
เฮ้ย
เล่นได้เล่นได้
เฮ้ย
เล่นได้ว้าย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 โอ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
อุ้ย อุ้ย
อ้ว
จบแล้ว จบกันเอาไปกินแล้ว
เขาคงจะหิวมาก
แรงเขาเยอะมาก
เดี๋ยวว่าถ่ายดูนี่ แงบแงบ
เออป๊าป๊าลูกจะให้อีกแล้ว
เฮ้ยน้องมันฝันจะเอาให้อีกแล้ว ทุกคน น้องมันฝันกำลังจะให้แล้ว เอาเข้าไปก่อนเดี๋ยวโดนโดนหน้าหรอก นี่ไงเรียบร้อย
เออ เออ
เรียบร้อย ดู ดูเขาออกมารอแล้วทุกคน เขาออกมารอเนื้อไก่
โอ้
เดี๋ยวนะจะเข้าตัว
ย ฮัลโหล
ใช่
เอ้ย หนูอยากหนูไอ้นี่มาสิลูก โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 
ไม่เป็นไรครับ แล้วค่ะลูก ให้เลย เขารอกินอยู่น่ะ
อะ โอ้ย <laughs>
<laughs>
มันหมุนน่ะ อุ้ย
เอาเลยค่ะ
อุ้ยได้แล้วหนึ่งได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อย เฮ้ยเขากินแล้วเขากินแล้วเขากินแล้วอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ดูเขาไม่ปล่อยเลยอ่ะ
อุ้ย
ตายอ่ะ
อุ้ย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 เขาไม่ปล่อยเลยทุกคน
เรียบร้อย
Regarde, il a, il a, il a mangé là.
ว้า ว
Il a la viande dans sa bouche. Ah, il va falloir qu'il la garde maintenant. Parce que les autres aussi, ils aimeraient bien lui piquer sa viande.
ว้าวแม่เขากัดแรงมากเลยนะแม่
โอ้ยดูดิ โหเขาแรงเยอะกว่าแม่อีกอะ แม่แทบจะล้มฮะ
ไปเหลืออีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่งจอใหญ่ไหมล่ะจระเข้ใหญ่
ขอบคุณครับ โอเค
มานี่ลูก
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเราจะไปให้ตัวใหญ่ลองดูกันว่าตัวใหญ่จะกินหรือเปล่าทุกคน อันนี้ขอป๊าป๊าตกนะลูก มาแล้ว ป๊าป๊าจะเอาไปให้ตัวใหญ่
เอาไปด้วย
รอแม่ก่อน
เอาให้ด้วย หนูเอาไปให้ด้วยเดี๋ยวมาหนูเอาไปให้
โอเคโอเคให้ด้วยกันให้ด้วยกัน <laughs> ป๊าป๊าจะตกจระเข้ แม่
จับแม่ไว้เดี๋ยวหล่นลูก
อ่ะแม่เอาตกกับลูกแม่อ่ะ เดี๋ยวอ่ะโอเคหย่อนลงไหม เราจะได้เหยื่อหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ค่อยมีนะ
เรากำลังจะตกจระเข้นะครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว
ปลาสิ หุยมันจะมาหรือเปล่าวะ มีแต่ปลานะ มันมีจระเข้ด้วยเหรอ
มี
มีแต่ปลา
เฮ้ยทำไมปลานี้มันกินไก่อะแบบ
ดูดิ
เอาขึ้นมาก่อนนะ
อันนี้คือกิจกรรมตกจระเข้หรือตกปลา
ตกปลา
มีแต่ปลา ปลาให้ไม่ได้อ่ะ
ป๊าป๊าว่าอันนี้มันน่าจะมีแต่ปลาละ
งั้นเราตกปลาหรือจระเข้
เราตกปลา
อ่ะตกปลาลูก เฮ้ยดูมันกินดิ
ทำไมปลาเขากินเนื้อแม่ใช่ไหมปลามันก็กินเนื้อแหละ
ไม่รู้แม่ก็ไม่เคยกินแม่ไม่เคยเห็นนะ
ดูเดี๋ยวป๊าป๊าซูมมาดูทุกคน ทุกคนดู เนี่ยปลากินเนื้อ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันรุนแรงมาก
เดี๋ยวหนูได้ชมให้ดูนะครับทุกคน เอากล้องมา
ก่อน
เนี่ย ทำไมปลามันกินเนื้อทุกคน เนี่ย
ปลามันกินเนื้อทุกคน
ทำไมปลามันกินเนื้อทุกคนอ่ะ
แปลกไหม
น้องเหมือนฝันงงเลยอ่ะทุกคน
น้องหมายฝันไม่เคยเห็นนะปลากินเนื้อ แล้วมันกินแบบอร่อยมากเลยนะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะตกไปไกลๆจ๋อม ดูแม่ดูป๊า
โอ้
เฮ้ย จ๋อม โอ้ย โอ้ย
อ้าว
เมื่อกี้ปลากระโดดกระโดดงับไก่ไปเลยอ่ะแม่
แม่ไม่เห็นเลยไวมาก
ปลากระตุกมากเลยอ่ะทุกคน นี่เจ้ากระต่ายน้อยก็เราก็สามารถมาให้กระต่ายน้อยได้นะทุกคนดูดิกระต่ายเยอะมากเดี๋ยวเราไปให้คาปิบาร่าไป
ไปคาปิบาร่าดีกว่าลูก
เราไปตามหาคาปิบาร่ากันดีกว่า ป๊าป๊าอยากเห็นคาปิบาร่า
นี่ไงเสือ
นี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปดูสิงโต
นี่
เฮ้ย
เราไงคะคุณเก่ง
ลูกสิง ลูกสิงโตน่ารักมากทุกคน ทุกคนเห็นลูกสิงโตปะ เพื่อนๆลูกสิงโตขาวน่ารักมาก
อันนี้เราไปดูนี้กัน ว่ามันคืออะไรปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวสิคะแม่
โอ้ยเสือ
นี่เราเจอคาปิบาร่านี่คาปิบาร่า ก่อนกลับบ้านเราก็เจอคาปิบาร่านะทุกคน
เขาเหมือนไม่กินเลย ไม่กิน หนูให้ดูสิ
กล้วยเปล่าจะกินกล้วยเปล่า
กล้วยเหรอ
หนูรูปเลยอ่ะ
อุ้ยเขากินกล้วย เอาให้เขาหน่อยลูก
เขาแบบปอกเปลือกเลยเหรอ
เธอปอกเปลือกให้เขาหน่อย ปอกเปลือกให้คาปิบาร่าคาปิบาร่าจะได้กินกล้วยแบบอร่อยอร่อย โอ้ย
มันเลยยาก
อันนี้เราก็ต้องเอาไปให้มัน
เออ
อ่ะลูกอ่ะ
ไปให้ข้าวโพดคาปิบาร่ากินทำไมอะแม่ แม่ไปให้ข้าวโพดคาปิบาร่ากินทำไมคาปิบาร่าไม่ชอบกินข้าวโพด
ก็แม่เห็นเขากินข้าวโพด
ฮะ
อืม เธอลองซูมสิว่าเขากินข้าวโพดหรือเปล่า
อันนั้นของนกหรือเปล่า
เขียวนาน
โอเคแล้วตัวสุดท้าย ก็คือสิงโตตัวเมียสองตัวทุกคน
มันหาอะไรอ่ะ หนูว่าเขาหาอะไรลูก
เฮ้ยเขามาหาเรา เฮ้ยเขามาหาเรา
เหมือนฝันมาล้างมือมาลูก
เฮ้ยเขามาหาเราทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สิงโต ตัวใหญ่มาก
อ่ะ กดเลยลูก อ่ะกดเลย
เฮ้ยทุกคนดูสิงโตดิตัวใหญ่มากเพื่อนๆ เฮ้ยเขามาหาเราอะแม่ สิงโตเขามาหาเราอะแม่
จอได้ด้วยเหรอ
เขากินน้ำเขากินน้ำดูเขากินน้ำ
เฮ้ย
ซิมบะ
ซิมบา
ใช่ซิมบ้าหรือเปล่า
ซิมบา
ป้าไปดูรูปภาพอันนั้นก่อน แม่ดูสิ
และนี่ก็คือ
ขี่สิงโตได้ด้วย
ขี่สิงโตได้ด้วยเหรอคะเนี่ยนี่วันเสาร์อาทิตย์เราก็สามารถมาขี่สิงโตได้ทุกคนดูดิสิงโตก็ยิ้ม
กับพ่อแม่ได้ด้วย
ยิ้มใหญ่ นี่ก็คือเจ้าตัวนี้
ถ่ายรูปกับพ่อแม่ได้ด้วย
จริงเหรอคะ
โอเค
เนี่ย
ต้องมาวันอาทิตย์ลูก
โอ้ยลุกแล้วลุกแล้วทุกคน อย่าเอามือเข้าไปลูก เอามือเข้าไปไม่ได้
ขาดเลยนะ
มือขาดเลยนะเอามือเข้าไปมันขาดเลยนะมืออ่ะ
อันนี้มันเป็นสัตว์อันตราย
มันเป็นสัตว์อันตรายใช่แล้วไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วแม่ เขาน่าจะเบื่อเรานะแม่นะ ไป อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะทุกคน เราก็กำลังจะเดินข้ามสะพานกลับบ้าน
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่นกไดโนเสาร์นกแคสโซวารี ก่อนกลับบ้านเรามาดูแวะนกแคสโซวารีกันทุกคน
มันมีเขา
เฮ้ยดูดิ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 เขาเดินมาอย่างน่ากลัวเลยทุกคน
เขามีเขาด้วยเหรอป๊า
เขาเดินมาอย่างน่ากลัวเลยเพื่อนๆ โอ้ my god
ดูแลมีเท้าเขาสิ
อย่าเอามือเข้าไปลูก ดูเล็บเท้าเขาสิ โอ้ my god เดสกา นี่ตัวนี้สีดำ ตัวนี้
ให้อาหาร
เฮ้ยแต่ว่าเขาเขาแบบแบ่งกรงเลย
รอ
ใช่ถ้าเกิดว่าเขาเอามารวมกันมันจะกัดกันแน่ๆเลยป่ะป๊าว่า
นะทุกคน
ให้อาหารเหรอ
หุยหุย อะไร
เขาคุยกับป๊าป๊าเหรอ
อะไรครับ นี่แล้วเราก็เดินมาเจอกับเจ้าควายตัวใหญ่ เฮ้ยแม่
ทำไมวันเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะวะ
แม่เหมือนควายเลยอะลูก เฮ้ย
ใช่แม่เป็นคนนะ
เนี่ยมีเขาอะเขาจะงอก
อันนี้คือแว่น
เอาเหรอโอเคกลับกันดีกว่า เหนื่อยมาก เฮ้ย นี่ก็คือลูกของน้องเหมือนฝัน อันนี้ครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ค่ะ ซูเปอร์เหรอคะ
โอเค ไหนขอดูรูปหน่อย นี่รูปน้องเหมือนฝันน่ารักมากเลยเพื่อนๆ ว้าว
น่ารักมาก
ไปกลับบ้านกันเถอะ
Okay.
กลับบ้านกันเถอะ โอเคก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสนุกไหมแม่
สนุก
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 มาก
มันมีสัตว์เยอะมากเลยนะในมาลัยฟาร์มอ่ะเนอะแม่เนาะ
อุ้ยเดินเหนื่อยเลยอะ
เหนื่อยมากแล้วเราก็ได้รูปที่น่ารักมาหนึ่งรูป
สวยมาก
น่ารักมากโอเคฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝันชาแนลด้วยนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ